มามา
ขี่ไปอย่างนี้ผมเนาะ
สิทมนคนรูปรอ
โอ้สวัสดีครับผม
อืม
ช่อง YouTube เขาอย่างก็
ครับผมอาร์มพิธมนครับผม
อ่า
ครับ
ครับผม
ปากจ้องนะ
ฝากช่องเลยนะครับผม
อืม
มามาซิมให้พี่น้องเบิ่งนู่นนี่กินเป็นบ่
อันไหนมันคืออย่างก็
เนี่ยเนี่ยชิ้นน่ะ
หมกขี้เพี้ย
เฮ้ยขี้เนี่ยต้องกินให้พี่น้องเบิ่งนี่
อ่ากินกินมึงดูมึงกิน
เออ
อืมทำยังไง
มึงดูเพื่อน
อืม
คำว่าขี่เพี้ยนี่มันมีขี่งวนป่ะ
อืม
โอ้ยโอ้ยมันตอนหน่อยผมคำหน่อยผม
โอ้แม่นบ่สู
อืม
ผมไม่เคยกินเนาะ
เอาจัดไป
บางคนคือบ่ปาก
โอ้แม่นบ่เอ้ย
อยากว่า
สวัสดีครับ มื้อนี้พาเบิ่งเสียโหยามดัง เสียโหโกบ้านเฮา
อืม
เอาดู หมอปลาร้านี่ล่ะซั่นว่า
อืม กูก็มา กูก็มาฮอดว่ามึงเช้านี้หกโมง
มันอยู่ทางไหนกันอะไร
ครับ
ฮะ
อืม
เจ้ามันด่างมันน้อยโพดบ่ฮะ
ดังมันทีเด้อ
เออ
เออบ่ได้ เออ
ไหลออกน้ำนะ
โดนแล้วอันนี้กูเลย มา
ใส่ขาไว้เนี่ยเห็นร้อนน่ะ
ว่า
ขี่ฟูน้ำอยู่บ่อเขาเด้
แต่ถ้าไล่ทั้งพี่เอาบ่น่ะ
อืม
เดี๋ยวไล่ทั้งพี่ก่อนฮะ
แมนแมนเป็นอยู่บ้านละ ดีละอยู่นี่โลกหลาย เออแล้วมันอยู่ที่จังหวัดล่ะเอากูพาลูกกูมามื้อนี้หาว่าซั่น
ไอ้ก็ถึงหลายอยู่ มัน ขาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ดิ
แล่น นั่งรถยางเล่นว่าซั่น หาว แต่ว่าเป็นตัวที่กรุงเทพแม่งโลกหลายกูก็เสี่ยงเฮ็ดงานเสี่ยงเสี่ยงเสมอเด้อนะ
เอาพี่น้องถึงดังแล้ว
บักเอกกับพ้นเปลี่ยนไปยังไงมายังไงยังเฮ็ดอยู่คือเก่าบ่
นั่น ได้ยินเสียงว่าปุ๊บปุ๊บอยู่พุ่นน่ะ
นี่มึง
มันมีป่าใหญ่อยู่เนี่ย
เออ เออ
มีอยู่มันขาด
อืม
มันขาดด่างมันขาดฝามันน้อยเอ้ย ด่างมันน้อยโพดจังวะ
อืม อืม
อืม
ด่างมันโพดอยู่เนี่ย
กับเบิ่งก่อนบ่รู้ได้ได้หลายบ่ปลาบ่ได้เฮ็ดส้มปลาไปเนี่ยคันได้หลายยังมาเอา ทุก
เฮ็ดอึ้งตึงแล้วเนี่ย
เบิ่งก่อนนี่ได้หลายบ่เนี่ยเบิ่งตาแล้วเนี่ย
พุ่นน่ะ
กูโลดเหาะ
ด่างมันโพดอยู่พุ่นน่ะ
เอาแล้ว
พุ่นอีกตัวหนึง พุ่น
กูเลยกูเลยติดเต็มแล้ว
ถึงจะตื่นถึงเนี่ย
เฮีย
ตัวเดียวเนี่ยมันฝาด่างฝามันงี้ก็อันด่างเนี่ย เนี่ย
อยากแต่เหมือน อยากแต่มือ
ยามดังบ่มีห้อแนวใส่
อืม
อัน บักระยำเอ้ยมึงก็เดี๋ยวมาเทศเนี่ยฝาได้ไหม
เออ
ผมมาน้ำเนื้อ
มึงก็บ่เอาถุงลงไปน้ำซะแล้ว
เอามึงก็ใส่แต่กูลงมาแล้ว
เอาทางไหนกูโยนไปบ่หรือว่าทางไหน
เอาปลาใส่ถังใส่หยังไว้ซะวะแล้วเอาถุงลงมาให้กูนะ มันขาดเหมือนว่าไอ้ชั่ว
กู้มั้งวะค่อยสิได้
กูมันปวดหน้ากูมันปวดหน้าหรอก ขาดหมดเด้อ
ด่างยายบัวเด้อ
แล้วดังเนาะอันนั้น เออพูด
ด่างเส้นอ่อนนะ
อืม มันไม่ดังอันเป็นไงนั่นเด้
หมอนมีอันเอ็นอ่อนกับเอ็นนั่นตัวเนาะ
อืม
เอ็นอ่อนเอ็นแข็ง
มาต้องค่อยๆเฮ็ดมันเลย เพราะนั่นเลย ที่หนอกไปหมดอ่ะ จำมันขาดหมดใช่ปะ นั่น เห็นไหมมึงเอ้ยกูยึดติดเหตุดังเลย
ไผจาดจอดจอด
เดี๋ยว
บ่อนี่ผมเคยมาเหมาสามเทื่อแล้วครับ
ขาดที่นี่แล้วนี่ก็ขาด
อันนี้มูลมาจากกรุงเทพมันก็เลยมาเอาบ่อมัน
ดัง ขาด
อย่าปลาเพชรสม ปลาขาวปลาขาวตะเพียนครับ
ต้องให้กินดังออกมาก่อนเนี่ย
ให้มันเหนียวก่อนเปียงกันล่ะ
แล้วเราก็ใส่ลงกันวะ
ใส่ไว้ก่อนให้มันเหนียวเนี่ย
อืม
มันหายใจบ่ออกครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ สิ่งแงแก
อืม ไหน โอ้ยพันลงเลย มันไม่ร้อนมันคุยป่าเนี่ยมันหักป่าตัวนี้ก็ดัง เฮ้ยเห็นปะตัวนี้โอ้ยังไงเนี่ย พูดนะ
น้ำท่วมหัวเด้อ
บอกนะ ว่าส่งเนี่ยไอ้ขี้ฉลาดเนี่ย
ปลาขาวตะเพียน ขาวจุนพูนเลยนะ
ดูซะเห็นไหม มันดูดลงมา
มันถ้าเรียกใครผิดใจเหรอ
โอ้หนึ่งแต้มแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วเสียหัว
ไปห้อง
อู้ หยิกหัวครับหยิกหัวก่อน
รอดมั้ย ตั้งหรอวะ
พวกเขาเรียกกันมากัดเดียว
นี่
ไม่
โอ้โห
โอ้ไล่กลับไปเอามาไม่ได้พอตัวอยู่
ถืออยู่นี่แหละพี่น้องเห็นน้ำอยู่เนี่ยสองสามตัว
ผักเลย โอ้ยขัด
หยิกหัวก่อนหยิกหยิกหัวก่อน
ฮะ
หยิกหัวไว้ก่อน อืม
อืม อืม
โอ้อากาศร้อนโทรศัพท์ตัดครับ
โอ้
นี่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 
กูเขาบอกกูมึงมากูบ่ได้จังไหนปากกูบอกยังไง
อืมรอเสารอเสาเนี่ย สองตัวบักเง่เลยโห
ฮะ
รอเสาเนี่ยละ
ปากกูบ่ได้จังไหนของมึงรู้ ของมึงอ่ะ เอา
นั่นละ โอ้โทรศัพท์ตัด นู่นน้ำก้นกับพ้องกันเหรอ
เขาเขาบ่เมียมันบ่เด้อ ฮะ บอกแว่
อ่ะไปชมกันว่าเพิ่นเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังครับ
ตัวเป็ด
ครับผมป่าที่หามาได้ผมก็เฮ็ดไปแล้ว อันนี้เพิ่นเฮ็ดสม เฮ็ดสมโตสมก้อยผมก็จัดการมาเรียบร้อยแล้ว อืมเอาพี่น้อง หลายๆก้อยเซคุ นะครับ ต้มครับ ต้มแซ่บๆ ไปเบิ่งคนใส่ดางครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาจัดไป ดีป่ะคอ ฮะ
บอย
อืม เมี่ยงปลา
เมียงปลาเมียงปลา
มึงเอาเข้ามาเปื้อนทิพเขา เขาเปียกตรงนี้เลย เขาเปียกอ่ะ
เขาเปียกอ่ะ
ยอด
แต่
ที่เขาบอกว่าฟังน่ะ
อืมอืม
กระทักมาบายนั่งไหวมากินแทนทุนไหม
เออ เมื่อกินตำบักหุ่งกับกูน่ะบักหมอลำมาโลดอ่ะมันไปตัดอยู่เนี่ย
ดูนี่รถเออก็ไปยากกันเนาะ
ก้อยนะ เสียโห่ในฝีมือคนนี้แหละครับสุดยอดโดนยกโป้ซิมแล้วยกโป้ให้พี่น้องมึงเนาะเออถอนก่อนถอนก่อน
พอได้มันว่า
โจโดนแล้ววะ
ไปล้างหน้าก่อนเถอะมันไปกินอันจีนหม้อหน้านะ
อืม
มึงเล่นเป็นตัวบ่ต้อง
อย่าเฮ็ดจังสั้นแหมอย่าสภาพจังสั้นแหมพี่น้องเบิ่งเด้เนี่ย โสดแล้วก็หาผู้สาวมักเด้หากินกับมานแหมได้กินย้อนเพิ่นเด้อนี่
ว่า ว่างออกก็เอารถไหนเนี่ย
ว่า ไปไป
เนี่ย เอาไปผู้เฒ่า
ครับ ได้มาหลายก็ ปั่นกันกิน ปั่นพอเฒ่า
มันลืมวะต้องใส่ไปวะ ลืมแค่
เอามันคือบ่ออกกับตาใส่ดีๆ
ว่าอะไรล่ะ
ดีแต่ตาวางอยู่ใต้นั่นล่ะ
นี่นี่นี่
นี่พูดเลย
เอาให้ ประตับให้ บ่ให้เอาให้กับเขาอันนี้
ดอกอ้อทองทองมาบ่
นะด้วยเลย
เป็นไง
โอเค
ดินบกการด้วยนะ
เห็ดเจียวโหเห็ดเจียว
เออ
ไม่เหนียววะ
เห็ดเจียวแล้วส่งน้ำพริกสมๆลงคันว่าโอ้กูบ่กล้าเฮ็ดสมกูย้านผู้เฒ่ากินบ่ได้
นี่ผัก ไม่ให้น้ำน้ำเลย ว่ามึงเอาผักมาแต่
ได้ป่ะกูพาไปเอา ไปส่งเขา
Hold me close till I get up. Time is barely.
On our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
หมกขี่ปลามาเสริมครับบ่มีคนกล้ากินดอกเบิ่งขี่ปันขี่เพี้ยเองก็เอาเสียโห่กินอยู่นั่น
อันนั้นไอ้สคริปต์
หมูจ้างเอากล้ากินมันทำท่าตักซื้อๆ
ล่ะเสียโห่ เอาเพิ่นมักด้วยแนวหมู่เนี่ย
หมูยัง
มีทางดอกมันกินจนขึ้นที่ละจ้างเอากล้ากินดอก
อืมยัง
เอาอือ รสชาติไงครับ
บ่โห
ตำลำบ่
มามา
ขี่ไปอย่างนี้ผมเนาะ
สิทมนคนรูปรอ
โอ้สวัสดีครับผม
อืม
ช่อง YouTube เขาเองก็
ครับผมอาร์มมิทมนครับผม
อ่า
ครับ
ครับผม
ปากจ้องนะ
ฝากช่องเลยนะครับผม
อืม
มามาซิมให้พี่น้องเบิ่งนู่นนี่กินเป็นบ่
อันไหนมันคืออย่างก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทิ้นน่ะ
หมกขี้เพี้ย
เฮ้ยขี้เนี่ยจ้องกินให้พี่น้องเบิ่งนี่
อ่ากินกินมึงดูมึงกิน
เออ
อืมทำยังไง
มึงดูเพื่อน
อืม
คำว่าขี่เพี้ยนี่มันมีขี่งวนบ่
อืม
โอ้ยโอ้ยมันตอนหน่อยผมคำหน่อยผม
โอ้แม่นบ่สู
อืม
ผมไม่เคยกินเนาะ
เอาจัดไป
บางคนคือบ่ปาก
โอ้แม่นบ่เอ้ย
<laughs> เอาไม่ใช่
กูก็กินเรียกกินไข่ไม่เนื้อ
มึงอีกคนไม่ใช่
โอ้โหจะความไม่ได้เป็นคนเป็นอะไร
มึงจำได้จำไม่ได้เรื่องงวดนั่นน่ะ ที่ว่าตอนนี้ ตะกี้พ่อใหญ่กินเหล้านะที่ว่าดองเซนฟาดท้ายจนบอกข้างนอกกินก่อนนะ
ครับ ครับกินข้าวน้ำกันครับ ครับ เมนูสุดท้ายแล้วครับ
ไม่รู้ได้แล้วครับดิ
อืมบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
เออ
มึงไม่ต้องสื่อข้าหามอย่าง
โอ้ยว่าดีๆนะแม่ออก ต้องกระไดเพิ่นได้เห็นเด้ล่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บาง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 เอาบางบาง จิ้มกันจิ้มกัน
ไปแซงคิดนี่
บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะครับ <laughs> วัยรุ่นพยาธิเซียนลังเขาว่าวัยรุ่นจิกกะตืออันนี้วัยรุ่นพยาธิ
เนี่ยก็อัน วัยรุ่นเนี่ยก็อัน ใช้ชีพแบบนี้ก็
มาไล่อยากอยาก
เออ
อันนี้ก็ บืดบ่อยากเอ้าพี่น้อง
เดี๋ยวพูดตัวอย่างละ
<laughs> มา จัดไป ผู้ใดอยากเห็นเมนูหยังก็
กูเรื่องกูรู้เรื่องมัน
คอมเมนต์เข้ามานะครับผม
ภาษายูทูบเบอร์ภาษายูทูบ
จัดไป